สวัสดีครับวันนี้เป็นวันสบายๆเป็นวันหยุดนะครับวันหยุดวันเสาร์ก่อนวันสงกรานต์เซียนต่างๆที่เข้ามาในรายการนะครับผ่านเซียนผ่านไปผ่านมาเนี่ยวันนี้อยากจะ นำเสนออีกหนึ่งเซียนพระที่น่าจะเป็นเซียนพระที่อายุน้อยจริงๆนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับนับวันแต่จะเข้ามาใน วงการพระเนี่ยอายุจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับสมัยก่อนเนี่ยถ้าถามว่า เซียนพระเนี่ยจะต้อง อายุมากๆหรือ จะต้องมีอายุแบบแก่ๆนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะครับวันนี้นะครับนำเสนออีกหนึ่งเซียนนะครับน้องออโต้ครับ นี่ครับน้องออโต้ของเรานะครับน้องออโต้ปีนี้อายุสิบสองนะครับสิบสองปีแล้วนะครับน้องออโต้
ครับผม
นี่ครับรายการทางบันเซียนมีโอกาสนะครับน้องออโต้ให้เกียรติเข้ารายการด้วยนี่ น้องออโต้มาพร้อมกล้องส่องพระครับนี่นะครับแล้วน้องออโต้เนี่ยเล่นพระนะครับแล้วก็ศึกษาพระใช่ไหมครับนะครับน้องออโต้มีพระอะไรครับนะครับ
ครับ ก็ วันนี้ไม่ได้พกมาแต่ว่า พกแบบขึ้นคอมาครับ
อ๋อขึ้นคอมาโดยปกติแล้วน้องออโต้เนี่ยชอบพระ เอ่อเป็นพระเก่าหรือพระใหม่หรือพระเกจินะครับน้องออโต้พระชอบพระสายไหนครับ
ชอบเอ่อแบบว่าหลวงปู่ทวด หลักร้อยย่อยๆอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อชอบสายหลวงปู่ทวดหลักร้อยย่อยๆเพราะน้องออโต้ นะครับเจ้าหาหลักร้อยย่อยๆก่อนก็นับว่าเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้าวงการสู่วงการพระอายุน้อยจริงๆนะครับเพียงสิบสองขวบเองนะครับแล้วก็ได้เช่าหาพระ หลวงปู่ทวดนะครับก็นับว่าเป็นสายเกจิแล้วกันนะครับ น้องออโต้มีใครที่แบบ ชักนำเข้าวงการไหมหรือว่าน้องออโต้สนใจเองนะครับ
ตอนแรกเอ่อไม่ได้สนใจอะไรครับ ตอนแรกอยากอยากใส่พระเฉยๆครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ ใส่มาเรื่อยๆ แล้วพอมาพันทิปมาเดินเล่นครับ แล้วก็เจอร้านน้าแหลมครับแหลมสงขลานะครับ
อ๋อพี่แหลมของเรานะครับพี่แหลมสงขลาก็สายถูกสายเราเลย
ครับ
นะครับถูกสายเลยเพราะน้องออโต้นี่เล่นสายหลวงปู่ทวดด้วยนะครับพี่แหลมสงขลาเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในวงการพระเครื่อง สายหลวงปู่ทวดจริงๆครับถูกคนเลยนะครับพี่แหลมสงขลาของเรานั่นเองนะครับเป็นอาจารย์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะครับนับว่าเป็นอาจารย์ที่เป็นลูกศิษย์ที่อายุน้อยจริงๆนะครับแต่น้องออโต้ นอกจากสายหลวงปู่ทวดแล้ว น้องออโต้นี่มีความเชี่ยวชาญสายไหนบ้างไหม
ก็พวกเกจิเมืองนนท์ย่อยๆอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อเกจิเมืองนนท์ก็พอทราบด้วยนะครับนี่ครับเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรานะครับศึกษาสายพระเกจินะครับนอกจากปู่ทวดแล้วก็จะเป็นสาย จังหวัดเมืองนนท์เนี่ยนะครับน้องออโต้เป็นคนที่เป็นคนกรุงเทพหรือเป็นคนต่างจังหวัดครับ
เป็นคนจังหวัดนนท์นี่เลยครับ
อ๋อเป็นคนจังหวัดนนท์โดยกำเนิดเลยนะครับมา สุดยอดจริงๆเลยน้องออโต้มีวันนี้มีอะไรจะโชว์ เรียกเรียกลุงต่อหรือพี่ต่อดี
พี่ต่อกันนะครับ
พี่ต่อนะครับแหม <laughs> นี่รุ่นรุ่นหลานเลยนะครับเอาโชว์พระนะครับนี่เอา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 นะครับ โชว์พระหน่อยนะครับนี่ นะครับนี่น้องออโต้โชว์พระหน่อยนี่นะครับน้องออโต้อธิบายด้วยนะครับลูกนี่นี่ว่ามีพระอะไรยังไงบ้างนี่องค์ไหนอย่างไรนี่เขาเรียกรุ่นไหนนะครับ
อันนี้พุทธซ้อนปีห้าแปดครับ
นี่ พุทธ
เนื้ออันปากกา
พุทธซ้อนปี ปีห้าแปดกับปีสองห้าห้าแปดใช่ไหมครับ หรือปี
ปีห้าแปดรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์วัดช้างให้ครับ
อ๋อรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์วัดช้างให้อ๋อทำย้อนใช่ไหมย้อนศูนย์ย้อนปีหนึ่งหนึ่งนะนะครับเป็นรุ่นอะไรนะครับเมื่อกี้บอกบอกรุ่น
รุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ปีห้าแปดครับ
อ๋อรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ปีห้าแปดนะครับแล้วเม็ดแตงรุ่นนี้แหละครับน้องออโต้
เม็ดแตงรุ่นบ้านเกิดเนื้อนวะครับ
แล้วพวกนี้เขาเขาเขาเล่นหากันราคาเป็นไงครับน้องออโต้
ก็น่าจะหลักร้อยครับ
หลักร้อยนะครับแล้วนี่เป็นรูปหลวงพ่ออะไรเอ่ย
หลวงพ่อกลวยครับอันนี้น่าจะทอดผ้าป่าปีห้าเก้าน่าจะห้าเก้าครับ
อ๋อน่าจะห้าเก้านะครับนี่น้องออโต้นะครับความเชี่ยวชาญหลวงพ่อกลวยด้วยนะครับรุ่น ทอดพระป่าใช่ไหมปีห้าเก้านะครับเยาวชนน้องออโต้เนี่ยได้ศึกษาและมีกล้องพกโดยส่วนตัวด้วยนะครับนับว่า สมัยก่อนนะครับผมอายุเท่านี้น่าจะยังยิงลูกหินอยู่เลยนะครับนี่น้องออโต้อายุสิบสอง สิบสองปีน้องออโต้เอ่อศึกษาพระมากี่ปีแล้วครับ
ก็ปีครึ่งได้ครับ
ปีครึ่งนะก็ตั้งแต่อายุสิบ สิบขวบนี่เองนะครับใช่ไหมโอ้ปีนี้อยู่ป หกใช่ไหมครับ
ปีนี้ขึ้นมหนึ่ง
ขึ้นมหนึ่งแล้วนะครับนี่น้องออโต้นี่อนาคตสดใสแน่นอนนะครับ ตอนผมอายุเท่านี้ก็ยังเล่นอยู่เลยนับว่าเป็นเซียนรุ่น นะครับรุ่นเล็กจริงๆนะครับที่สนใจเข้าสู่วงการพระ ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ทำให้ เห็นว่าเดี๋ยวนี้นะครับเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยนอกจากเรา ได้เข้ามาสู่วงการพระแล้วได้เข้ามาสู่ มีการเล่นหานะนะครับแล้วน้องออโต้มีมีความคิดเห็นกับวงการพระยังไงบ้างครับ ดีไหมที่เข้ามาอย่างนี้
ดีดีครับ
ทำให้เรา
เอ่อ ก็ สบายใจสุขใจอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อสบายใจสุขใจด้วยนะครับนี่นะวงการพระทำให้ เยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับอายุน้อยๆอย่างนี้มีความสุขใจสบายใจที่เข้าสู่วงการพระไม่น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหม
ครับ
นะครับหลายๆคนนะครับเห็นว่าวงการพระอาจจะมีการต้มตุ๋นหลอกลวงใช่ไหมครับนะครับ อย่างนี้น้องออโต้เข้ามาแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหม
ไม่จริง
ไม่จริงนะครับนี่ครับเป็นความยืนยันของน้องออโต้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องออโต้มากนะครับที่ให้เกียรติเข้ารายการทางมาเสียงของเราด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับน้องออโต้ครับสวัสดีครับ
ครับ